โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ เพิ่มผู้ติดตามของ ไอ จี นะครับ หรือว่าปั๊มผู้ติดตามของ ไอ จี แบบง่ายๆนะ ก็ทุกคนก่อนที่เราจะปั๊มนะครับ ก็ให้เปิด ไอ จี เป็นสาธารณะด้วยนะครับ งั้นจะไม่สามารถเพิ่มผู้ติดตามได้นะตรงนี้ อ่า หลังจากเราเปิดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้มาที่หน้า Google ได้เลยนะ แล้วก็ search คำว่า LIKE-KM นะครับนี่นะ อ่า จะเจอ LIKE-KM ด้านบนสุดนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากเรามาหน้านี้นะครับ ใครที่ไม่มีสมาชิกนะครับ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งนะครับ ที่ผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะ งั้นจะไม่สามารถกดสมัครสมาชิกได้นะครับ ตรงนี้ อ่า หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นะครับ มาใส่ตรงนี้นะ แล้วก็จดจำรหัสตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เผื่อลืมนะ แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ อ่า แล้วตามเว็บไซต์ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนไปดูคำหมวดหมู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราการใช้บริการนะครับ จะมีให้เลือก Facebook ไอ จี TikTok YouTube นะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้นะพวกนี้ ก็ลองอ่านดูนะครับ ตรงนี้ อ่า ผมจะเลือกเป็น ไอ จี นะครับ บริการแนะนำครับตัวนี้นะ กดเข้าไปแล้วก็เลือกบริการอีกรอบนะครับ จะมีติดตามไลค์อะไรวิดีโอ ก็สามารถเลือกดูได้นะครับ ผมจะเลือกเป็นติดตามตรงนี้นะครับ ประกัน สามร้อยหกสิบห้า วันเลยนะนี่ทันทีนะครับ กดเลือกเลยนะ แล้วก็คำอธิบายก็ให้ทุกคนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ตรงนี้ ลิงก์วิธีการลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่หน้า ไอ จี ของเองได้เลยครับ แล้วก็ คัดลอกลิงก์ด้านบนได้เลยนะ ตรงนี้ อ่า คัดลอกเสร็จ มาวางส่วนของลิงก์เนี่ยนะ เรียบร้อย แล้วก็เลือกปริมาณที่เราต้องการเพิ่มผู้ติดตามนะครับ ผมจะเทสสักหนึ่งร้อยคนนะ หนึ่งร้อยคนก็เข้าไปการห้าบาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากนะครับ ตัวนี้แนะนำเลยนะ ก็สั่งซื้อเลยนะครับ อ่าระบบเวลาคำสั่งซื้อคุณแล้วรหัส สามสองเก้าแปด นะครับ ก็ให้ทุกคนไปที่ระบบการสั่งซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็เช็ค เช็ครหัสตรงนี้รอบหนึ่งนะ สามสองเก้าแปด นี่นะครับ สถานะรอดำเนินการอยู่นะครับ ก็ให้ทุกคนรอได้เลยนะ เดี๋ยวยอดมันจะขึ้นให้เองนะครับ ตรงนี้ ส่วนเครดิตนะครับ ใครที่ไม่มีเครดิตนะครับ ก็สามารถกดเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็ เลือกช่องทางที่เราต้องการเติมเงินนะครับ มีสามช่องทางให้เลือกนะ สแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ แล้วก็ True Money Wallet นะครับ แล้วก็ซองเป้า Wallet นะ ก็สามารถเลือกใช้ได้นะพวกนี้ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ บริการทั้งหมดก็สามารถเช็คได้ที่นี่นะครับ จะมีเรทราคาขั้นต่ำสูงสุดบอกทุกบริการนะครับ สามารถมาเช็คได้นะตรงนี้ อ่า ก็ดูเอาครับ อันนี้ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ สามารถติดต่อแอดมินผ่านทั้งตัวได้เลยนะครับ สามารถแจ้งเติมเงินไม่เข้ายอดไม่ขึ้น ก็สามารถแจ้งแอดมินได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ เวลานี้ก็มีห้าร้อยสิบสี่คนนะครับได้รีทุกรอบนะ อ้าวเมื่อจะขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้นะ เรียบร้อยนะ ผู้ติดตามขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อกี้มี ห้าร้อยสิบสี่ คนนี่ก็คือไปเป็น หกร้อยสิบสี่ คนแล้วนะครับโหไวมากนะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะ แล้วปั๊มไปเมื่อสักครู่เองนะครับ ตรงนี้ สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มผู้ติดตามของ ไอ จี นะครับ แบบขึ้นไวยอดไม่ลดก็สามารถค้นหาคำว่า LIKE-KM ใน Google ได้เลยครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวกันสวัสดีครับ